สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตาลจะมาแนะนำวิธีง่ายๆนะคะ ให้ห่างไกลกับโรคกระเพาะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย <coughs> หลายๆคนเป็นกระเพาะกันเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียดท้อง เจ็บท้องใต้ลิ้นปี่ รู้สึกปวดเวลากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยจะเสียดร้อนขึ้นมาที่ช่วงลำคอนะคะ ไปจนถึงเจ็บคออะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอาการหนึ่งของกระเพาะอาหารเนาะ ซึ่งมันจะทำให้เกิดอาการเลอท้องอืดอาหารไม่ย่อย แล้วก็ทำให้เกิดลมเยอะสิ่งเหล่านี้เป็นอาการต่อเนื่องกันนะคะ วันนี้ตันจะมาแนะนำห้าวิธีในการดูแลเนาะ ซึ่งเวลาถ้าสมมุติว่าดูแลดีแล้วเนี่ย เราก็แทบจะไม่ต้องกินยาเยอะเลยนะ วิธีแรกนะคะ อย่างแรกจริงๆเป็นสิ่งที่หลายๆคนรู้แล้วคือการกินข้าวให้เป็นเวลานะคะ เช่น กินเวลาเดิมทุกวัน เก้าโมง เที่ยง ห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามกินช่วงเวลาเดิมตลอดทุกวันนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย เวลาที่ถึงเวลาอาหารแล้วเรายังไม่กินเนี่ย มันจะมีกรดหลั่งออกมาตามนิสัยของเขา ตามวิถีของเขาเนี่ย ก็คืออ่ะเวลานี้เราเคยกินข้าวเขาก็จะย่อยอาหาร หลั่งกรดออกมาย่อยอาหาร แต่ถ้าเราไม่กินน่ะ มันก็จะหลั่งกรดออกมา แต่ว่ามันไม่มีอาหารให้ย่อยปุ๊บ ทีนี้เราก็จะเกิดการกรดเกินนะคะ ก็จะทำให้เกิดการกระเพาะอาหาร แสบร้อนท้อง เสียดท้องเนาะ เพราะฉะนั้นการกินข้าวให้เป็นเวลาเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะคะ อย่างที่สองคือการลดอาหารกลุ่มอาหารรสจัด อาหารรสจัดเช่น มามะนาว อะไรที่มันเผ็ดๆอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีผลเหมือนกันว่าจะทำให้เกิดการเสียดท้อง เพราะลักษณะอาหารแบบนี้จะมีความเป็นกรดสูง พอเรากินตอนท้องว่างหรือกินอาหารเยอะมากๆเนี่ย ก็จะทำให้เรามีอาการนะคะ เออ อันนี้ก็จะเป็นอาการหนึ่งที่จะทำให้เกิดพวกกระเพาะอาหารได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามลดอาหารกลุ่มเหล่านี้ลงเนาะ อย่างที่สามนะคะ ก็คือพวกกลุ่มคาเฟอีน คาเฟอีนเช่น กาแฟนะคะ หรือจริงแอลกอฮอล์พวกนั้นก็มีผลนะ คือพยายามอย่ากินตอนท้องว่างนะคะ หรือถ้ากินเนี่ยอาจจะใส่นมก็ได้ หรือกินตอนหลังกินข้าวอะไรแล้วเนี้ย ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะง่ายๆนะ ต้องปรับอาหารพวกนี้ด้วย เพราะว่าบางทีบางคนบอกเราก็กินข้าวเป็นเวลาทุกอย่าง แต่กินอาหารกินกาแฟเยอะมาก โดยเฉพาะแบบกาแฟแบบที่ไม่ใส่นมอะค่ะ ก็จะยิ่งทำให้กระเพาะเนี่ยมันทำงานเยอะ หรือว่ามีความเป็นกรดเยอะ กระเพาะอาหารก็จะเป็นขึ้นมา เสียดท้องอาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นลองปรับอาหารลดกลุ่มนี้ลง หรือว่าถ้าคนเรามันอดไม่ได้อาจจะเพิ่มนมลงไป หรือว่ากินเป็นหลังอาหารแล้ว คือกินข้าวแล้วเราค่อยกินกาเฟอีนเนาะ บางคนกินก่อนท้องว่างเลยอย่างเงี้ย บางทีก็จะเป็นได้นะคะ อย่างที่สี่ก็คืออาหารทอดอาหารมัน อาหารทอดอาหารมันเนี่ย จริงๆมันไม่ได้มีความเป็นกรดเยอะนะ แต่ปัญหาของเขาคือความเป็นมันเยอะเนี่ยมันจะทำให้กระเพาะมันย่อยช้า พอย่อยช้าเนี่ยมันไม่ยอมย่อยหรือว่ามันย่อยมันมันอาหารเนี่ยมันไม่ยอมลงจากกระเพาะไปที่ลำไส้ มันคือมันช้าค่ะ เขาเรียกว่าระยะเวลาในการแบบขับลงอ่ะ อ่ะ มันช้า มันก็จะยิ่งทำให้เกิดการ เขาเรียกว่าอะไร ย่อยยาก พอย่อยยากอาหารมันก็จะเริ่มแบบเหมือน อยู่ที่บริเวณกระเพาะเยอะขึ้น อ่า แล้วบางทีมันก็เลยแบบเหมือนกับอืดท้องอืดย่อยยากอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เกิดการย่อยยากแล้วก็เป็นอาการต่อเนื่องได้นะคะ อย่างที่ห้าเนาะก็คือ เอ่อการกินและเอนหลังนอนทันทีนะคะ อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งที่แบบมันเป็นการต่อเนื่องของกระเพาะอาหารไปถึงกรดไหลย้อนได้นะคะ เพราะว่าการกินและเอนหลังนอนทันทีเนี่ยตัวหูรูดอะค่ะที่มันอยู่ระหว่างกระเพาะอาหารกับทางเดินอาหารเนี่ยมันจะเกิดการคลายตัวนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้กรดที่มันหลั่งอยู่มันยังหลั่งไม่เสร็จอาหารย่อยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอะตอนที่มันหลั่งกรดมาย่อยอาหารอะพอเราแบบพอเรากินและเอนหลังเลยอะกรดอะมันจะไหลย้อนขึ้นมาเนกอะปะเออเพราะว่า sphincter หรือหูรูดอะมันคลายนะคะ ตอนที่เราเอนหลังนอน เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามตั้งตัวไว้ก่อนสามชั่วโมง ให้หลังมันตรงพอหลังมันตรงเนี่ยอ่าหูรูดมันปิดสนิทใช่ไหมคะไออาหารเนี่ยมันก็จะย่อยตามปกติของมันแล้วมันก็จะค่อยๆดันลงไป มันจะไม่มีไหลย้อนขึ้นมาเนาะอาการพวกนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แต่ว่าถ้าลองปรับดูมันจะช่วยลดได้เยอะแล้วแทบไม่ต้องกินยาเลย หรือบางคนกินยาถี่มากแต่ว่าไม่ได้ปรับพฤติกรรมไงคะมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ลองดูเนาะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับห้าพฤติกรรมในการปรับให้ห่างไกลกับกรดไหลย้อนนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ